นี่ครับผมนะครับมีชื่อว่านาย ญาณพัฒน์ เที่ยงตรง ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่สองนะครับสำหรับทักษะคอมพิวเตอร์ของผมนะครับก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ
โดยสำหรับทักษะนี้นะครับก็คือทักษะการวาดรูปในโทรศัพท์นะครับ โดยโปรแกรมที่ใช้ในการวาดรูปครั้งนี้ก็คือโปรแกรมของตัว ibis Paint X ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถหาดาวน์โหลดฟรีได้จากใน Play Store แล้วก็ตัวโปรแกรมนี้นะครับเป็นตัวโปรแกรมวาดรูปที่ถูกใช้งานกันอย่างหลากหลาย เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถวาดรูปได้หลาย ๆ แนวครับไม่ว่าจะเป็นงานพวก graphic design การสร้างตัวละคร การดับรูปนะครับ แล้วก็ตัวของคอนเซปต์ที่ใช้ในการวาดรูปครั้งนี้นะครับก็คือตัวของเพื่อนของผมครับที่เป็นสภานักเรียนกันอยู่นะครับที่อยู่ในห้องของผมนั่นเอง โดยผมจะนำเพื่อนของแต่ละคนนะครับ มาวาดให้เป็นรูปของชิบินะครับ โดยผมจะเริ่มจากการนำรูปภาพของตัวโครงตัวละครชิบิที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับนำมาลงนะครับ และจากนั้นก็ลองปรับโครงร่างตัวนั้นดูก่อนนะครับ จากนั้นก็ลองวาดวาดเอ่อวาดตัวโครงร่างนั้นดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาไล่ดูรูปของเพื่อนแต่ละคนนะครับ แล้วก็หาว่าแต่ละคนนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ แล้วค่อยทำการวาดลงไป แล้วก็เนื่องด้วยมันเป็นตัวละครชิบินะครับ มันก็เลยไม่ต้องมีรายละเอียดที่เยอะแยะนะครับ แต่ว่ามันจะทำมันที่มันจะวาดยากก็คือมันจะยากในการดึงจุดเด่นของแต่ละคนทำให้มองเห็นนะครับ พอหลังจากที่เราทำการวาดโครงอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่ตัดเส้น เรามาไล่ลบเส้นที่เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็ทำการลงสีได้เลยนะครับ
To let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways.
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในการวาดครั้งนี้ครับ และนี่ก็คือตัวของรูปผลงานอื่นๆที่ผมเคยวาดมานะครับ และถ้าหากว่าสนใจที่จะรับชมผลงานเพิ่มเติมครับ โดยสามารถรับชมผลงานเพิ่มเติมเหล่านี้ครับ หาได้ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า Sunny ญาณพัฒน์นะครับ โดยผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
Spent twenty-four
และทักษะต่อไปของผมนะครับก็คือการทำ Nightcore นะครับ เป็นสิ่งที่ตัวผมในปัจจุบันนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะเนื่องจากคอมพิวเตอร์เสียไปนะครับ Nightcore นะครับก็คือการนำเพลงต้นฉบับนะครับนำมาแปลงเสียงเพลงครับ แล้วก็มาเร่ง speed ความเร็วของเพลงครับ จะทำให้เสียงเพลงที่ออกมานะครับ มีเสียงสูงขึ้นครับ โดยจะมีลักษณะของเสียงคล้ายๆกับตัวละครชิปมังนะครับ แล้วก็อย่างวิดีโอที่ผมใช้เป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ผมก็เอาเพลงของ Girl Like You ของ Maroon ไฟว์ นะครับนำมาแปลงเสียงเพลงในโปรแกรมที่มีชื่อว่าเอ่อ Soundpad Web Sound Edition นะครับ โดยตัวนี้ครับเป็นโปรแกรมที่สามารถหาดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ หาดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของ Audio Spectrum ตัว Snow Falling หรือว่าการขยับรูปภาพแล้วก็การจับเวลา โดยการทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ผมจะทำใน Adobe After Effects นะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะค่อยนำเสียงเพลงที่เราทำเอาไว้นะครับ ค่อยทำเอาไปลงไป แล้วก็ค่อยลิงก์กับตัวของ Audio Spectrum นะครับ และจากนั้นก็ทำการ render วิดีโอตัวนั้นออกมานะครับ โดยผมครับจะมีผลงานไว้กว่าประมาณ สองร้อย กว่าเพลงนะครับ โดยอาจจะเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนรู้จักหรือว่าอาจจะไม่รู้จักนะครับ โดยผมก็จะแปะลิงก์ของตัววิดีโอต่างๆ พวกนั้นเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถสาธิตวิธีการทำให้ดูได้นะครับ